คือการที่เราจะแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ
มันต้องเป็นคนสองคนถูกไหมอะไรเงี้ยคือว่าในส่วนของความพร้อมเนี่ยมันต้องพร้อมไปด้วยกันนะครับ
อ่า อืม
ผมว่าตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะแบบไปถึง step นั้น
อืม
10 ปีก็คือรอได้
โอ้ยรอได้ทั้งชีวิตก็รอได้ ครับ
เวลาเหนื่อย
ครับ
อ้อนไหมพี่เต๋อ
ก็มีอ้อนบ้างครับ
อ้อนยังไง
เอาจริงๆกับผมเป็นคนแบบเสียงไปมากกว่าเขานะ
ไหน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 
หรอไหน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 เสียง12มาเร็ว
อ๋อวันนี้เหนื่อยมากเลยอ่ะ
เออ
น้องใหม่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานบอกว่าแบบ
ครับ
อืม
เรื่องแต่งงานแบบ ตอนนี้ยังไม่ได้อะไรอย่างงี้
ทางน้องยังไม่ได
ครับ
ทางน้อง้ยังไม่ได้เออยัง
ฮะ ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นเราบอกว่าเราพร้อม
ไงนะคะ
เออ
ยังไง
ไม่ใช่คำว่าพร้อมก็คือว่า คือการที่เราจะแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ
มันต้องเป็นคนสองคนถูกไหมอะไรเงี้ยคือว่าในส่วนของความพร้อมเนี่ยมันต้องพร้อมไปด้วยกันนะครับ
อ่า อืม
ผมว่าครั้งที่แล้วผมก็บอกว่าน้องเขางานกำลังเยอะอยู่กำลังรุ่งเลยกำลังปังอยู่อะไรเงี้ยก็ยังตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะแบบไปถึง
อืม อืม
step นั้น
อืมแสดงว่านะตอนนี้คือเราพร้อมแต่ว่าทางเขาอาจจะยังไม่พร้อมถูกไหม
เราก็คือรอ
ก็ความพร้อมก็ต้องคู่กันอยู่ดีฮะใช่ฮะ
10 ปีก็คือรอได้
โอ้ยรอได้ทั้งชีวิตก็รอได้ ฮะ
โอ้ยพี่เต๋อช่วงหลังหวานหวานบ่อยนะคะ
เออ
อะไรนะครับ
หวานบ่อยนะคะช่วงหลัง
ก็บ้างครับเล็กน้อยเติมสีสันให้กับชีวิต
เออเออ
เออน้อง
เออจริงๆอืม
ครับ
น้องน้องบอกว่าด่านแรกก็คือคุณแม่ตอนเนี้ยคือแบบคุณแม่ยังไม่อนุญาตแน่ๆอะไรเงี้ยจริงๆแบบได้มีคุยกับคุณแม่อะไรอย่างงี้ไหมครับตัวพี่เต๋อเอง
ครับ ครับ ไม่เคยคุยเรื่องนี้กับคุณแม่เลยครับแต่ว่าก็เข้าใจได้ครับเพราะว่าตอนนี้คือน้องเขากำลังอยู่ในช่วงแบบกำลังทำงานแบบเป็นช่วงแบบโอ้โหกำลังงานกำลังเยอะมากๆเลย
ขาขึ้น
อืม
ครับก็เขาสนุกกับการทำงานอยู่ด้วย
อืม
ครับก็ดีแล้วครับ
อืม อืมจริงจริงๆเคยไปเปรยอะไรกับคุณแม่ของน้องบ้างไหม
ทำงานไปด้วย ยังเลยยังไม่เคยเปรย
คิดว่าจะมีจังหวะเข้าไปแบบว่าเออค่ะไปไอ้นี่ไหม
ก็ยังไม่ใช่ตอนนี้อยู่ดีฮะ
ถ้ามีโอกาส
ใช่ครับก็อาจจะเป็นเรื่องของในอนาคตครับถ้ารู้สึกว่า ใกล้แล้วค่อยไปคุยแต่ว่าตอนนี้ยังครับตอนนี้ยัง
อืมอืมอืม
ครับ ก็ ไม่น่าเกิน40 ปีนี้หรอกครับ
40 ปี
ครับ
40 ปี
รอกันไปก่อนฮะ
ไม่ถึงอายุพี่เต๋อ
ใช่โอ้แรงมากครับ
เออแต่น้องบอกว่าก็คือชอบแหย่พี่เต๋อแบบเรื่องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
ใช่ครับเขาชอบแกล้งใช่
คือจริงใช่ไหมที่ไม่กลัว
เออ
ชอบแกล้งแซวๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
หรือเขาเปรยเขารอแล้วหรือเปล่าให้เราแบบ
หรือเขาคิดจริง หรือว่าเขาแบบว่า ส่งสัญญาณหรือเปล่าพี่เต๋อ
เขาฉีดเรามาไงรอเลย
เออ
โอ้ยนี่ผมอยู่ท่ามกลางกูรูเหรอเนี่ย ทุกคนดูรู้เรื่องกันไปหมดเลย
กูรู้ไม่มีผัวเลยค่ะสักคนค่ะ
<laughs> นะฮะโอ้โ
กูรู้ทางนี้คือไม่มีใคร
กู
ห
มีผัวเลยค่ะ
รู้โสดหมาเลยจ้ะเออ
กูรูโสดหมดเลย
โสดหมาเลยจ้ะเออ
อ๋อฮะ
เหมือนเขาส่งสัญญาณแล้วหรือเปล่าเขาถึงหยอดมาขนาดนั้น
แต่แนะนำดีจ้ะ เออ
ไม่หรอกครับคือจริงๆเขาผมก็เห็นอยู่ว่าในตารางคิวงานเขางานเขายังเยอะมากอยู่อะไรเงี้ยไป
อืมอืม
ล่วงหน้าไปจนถึงปีหน้าแล้วอะไรเงี้ยครับงานมันก็เขาต้องไปอีกพักหนึ่งแหละครับ
อืม
หรือพี่เต๋อต้องเตรียมกับพี่ก้าวไว้ว่างดหยุดรับงานหน่อยเผื่อจะขอแต่ง
ครับ
ขอจังหวะสักช่วงหนึ่งอะไรอย่างนี้หรือ
เลย
บ้าช่วงงานเดี๋ยวไปเบรกสิช่วงงานต้อง
เปล่า
อ่า
ทำงานเรามีงานต้องขยันทำงานครับ
แต่ยืนยันว่าเราก็กับคนนี้แหละเนาะพี่เต๋อ
โอ้แน่นอน
เอ้ย
คนนี้สิครับได้ผมตอบว่าไง ก็คนนี้อยู่แล้วใช่ครับ
มันมีความแบบกดดันบ้างไหมพี่เต๋อแบบจะถูกจับตาอยากให้แต่งอยากให้อะไรอย่างงี้ตลอดเวลา
ตอนเนี้ยเริ่มกดดัน
เออ
เพราะว่าทุกคนถามกันเยอะครับแต่
จี้
เออ
จริงๆผมก็เป็นคนไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ครับคือแบบเหมือนแบบแค่มีเขาอยู่ข้างก็มีความสุขแล้ว
อืม อุ้ย
เอา
ครับ
จะเอาช็อตไหนพาดหัวเนี่ย
ที่ผ่านมาบอกว่า
เออ
ฮะ
เวลาแบบทำงานเยอะๆอย่างเงี้ยพี่เต๋อ
ครับ
มันไม่เคยเป็นอุปสรรคของคู่เราเลย
ไม่เคยเลยครับเพราะว่าชอบทำงานกันทั้งคู่ครับแต่ว่าต่อให้ทำงานหนักแค่ไหนมันก็จะต้องมีเวลาแบบได้เจอกันแล้วก็ทุกวันก็จะมีการคุยกันอยู่แล้วก่อนนอนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
เวลาเหนื่อยมีมุมอ้อนไหมพี่เต๋อ
ครับ ก็มีอ้อนอ้อนบ้างครับ
อ้อนว่ายังไงพี่เต๋อ
เป็น
โอ้ยเหนื่อยอะไรเงี้ยโอ้เครียดมากเลยอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
เป็นเสียงแบบไหนเสียงตอนที่เขา
แล้วน้องใหม่ตอบว่าอะไรน้องใหม่
เสียงผมหรือเสียง
เสียงเสียงพี่เต๋
เสียง
เสียงเราต้องใช้ระดับไหน
อก่อนเสียงพี่เต๋อแล้วยังไง เสียงพี่เต๋อยังไงอ่ะ
เอาจริงๆกับผมเป็นคนแบบเสียงไปมากกว่าเขานะ
ไหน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 
หรอไหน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 เสียง 12มา
ยังไง
อ๋อวันนี้เหนื่อยมากเลยอ่ะ
เร็ว เออ
ตายแล้ว
คือเราจะมุ้งมิ้ง
ผมอายเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริง
แล้วน้องใหม่
อายเหมือนกันนะ
แล้วน้องใหม่ว่าไง
ตอบว่าอะไรน้องใหม่ตอบว่าอะไรพี่เต๋อ
เขาก็แล้วแต่วันครับบางวันเขาก็จะบอก
ไปนอนสิ
อะไรอ่ะเงี้ยก็มีหรือบางวันเขาก็บอกโอ้ก็มี
เอ
คือเราจะเป็นความ
ครับแล้วแต่วัน
มุ้งมิ้งมากกว่าเขาอะไรอย่างงี้
อ
หรือเปล่า
เขาก็มีความเป็นมุ้งมิ้งครับแต่เขาเก็บทรงดีกว่าผม
อืม
อ่า
ใช่ใช่ครับ
แล้วมันทำให้เราหายเหนื่อยไหมคะ
ร้อนปะ
เฮ้ยหายเหนื่อยนะครับเป็นการแบบเติมกำลังใจให้กันครับ
เออ
เรียกว่าน้องใหม่นี่แหละเยียวยาใจเราดีที่สุด
เออ
ใช่ ออที่สุดครับ
เออ
number one
เออ
เอออีกแล้ว
เอออ่ะพี่เต๋อพอเรื่องงานแต่งมันอาจจะต้องแบบ
ครับ <laughs> ยังก็โอ้ยังวกกลับมาอันนี้ได้อีก
ทิ้ง ทิ้งใช่ทิ้งระยะอีกสักพักหนึ่ง
ครับ
อายุอานามเรายังไงคะมันจะต้องเพิ่มขึ้นด้วยไงพี่เต๋อ
ครับ
แรงมากอันเนี้ย
เอาจริงเรื่องนี้ผมกังวลเหมือนกันเพราะปีหน้าผมเป็นเจเพศแล้วไง
อืม
ร้อย
ฮะ
ผมก็เลยรู้สึกว่า
25 เองเหรอ
สี่สี่ห้า
ใช่ใช่
สามห้า
45หรือเปล่า
มันลงห้าไหนก่อน
แรงมาก
ห้าไหนก่อน
มันเป็นใหญ่ห้า
แรงมาก คือเรื่องอาวุธเอ้ยไม่ใช่อาวุธอายุ เรื่องอายุเนี่ยผมไม่ได้กังวลมากครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าข้างในผมก็ยังหนุ่มอยู่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังมีแรงยังทำงานได้ยังแบบสนุกสนานกับชีวิตอยู่อะครับก็ไปได้เรื่อยๆครับไม่ได้เอาอายุมาเป็นเกณฑ์กำหนด
เออ เออ อืม อืมอืมอืม
ครับ
ถ้าน้องใหม่เขาบอกอีก10 ปีไงพี่เต๋ออยากทำงานก่อน
ได้ครับ10 ปีก็ได้
อืม
ก็พร้อมรอทั้งชีวิตอยู่แล้ว
สายตา โอ
โอ้
้
ไม่รู้จะใช้พาดหัวไหนแล้วนะเนี่ย
ครับ